สวัสดีครับ ผมหนอนสวรรค์วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมหนอน ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบเล่นกับคนอื่น ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟออนไลน์ ในโหมดที่ยากที่สุดเราก็แค่รอโหลดไม่นานแหละ แต่อย่าแพ้เถอะโฆษณาเพียบเลย ก็จากคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์เกมนี้แล้วอะผมว่ามีคนคอมเมนต์คนหนึ่งว่า ข้อดีคือเปลี่ยนสกินได้ ข้อเสียคือตอนแพ้โฆษณามาเยอะเลย นั่นแหละข้อเสียสุด มันคือข้อเสียที่สุดในโลกเลย แต่ว่าถ้าคนเล่นแบบไม่มีเน็ตมันดีนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เล่นกับเพื่อน แต่เราอยากเล่นกับเพื่อน เราก็ต้องเปิดเน็ต กินไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลย เดี๋ยว นี่ คนมันเยอะนะ ไอ้สีแดงๆนั้นอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้นะครับ นี่สิครับหนอนหนอนวัยนี้ เอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวไอ้สีแดงๆนั่นก็น่ากลัว นี่มัน หมุนติ้วติ้วอย่างกับกับดัก หรือต้องยาวที่สุดในโลกให้ได้ คือยาวประมาณพันหนึ่งอะ เดี๋ยวเราต้องให้ใครก็ได้มาชนตัวเราอะคือเราอย่าไปชนเขา โอ้โหหนอนตัวนั้นหน้าตาเหมือนล้อ หนอนตัวนั้นก็หน้าตาเหมือนกันแต่ฉันเป็นหนอนสวรรค์แกเป็นหนอนอะไรล่ะ ขอถามก่อน โอเค โอ้ my god ใครอะตัวน่ากลัวมากเลยอย่างกระดวงตาซีก โอ้โหโซนนี้มันคนเพียบเลย ดูดิ โซนนี้คนเพียบเลย เข้าใจละเราจะสามารถโจมตีคนได้ ถ้าคนชนชนตัวเรา เขาก็จะแพ้ แต่ถ้าเราชนหัวชนตัวเขา เราก็จะแพ้หวัดดีไอหอยทากโอ้ยเยอะจะตายไอพวกนี้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอ ไอ้บ้านนี่มันก็เยอะไปละ นี่เดี๋ยวกินซะเลยตัวน้อยๆนิดๆเนี่ยเฮ้ย ล้อมเหรอ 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 ไม่ได้ล้อมหรอกอือหือ อืม จะต้องดังที่สุดในเซิร์ฟนี้ให้ได้ นี่ ไง ฉันเคยเห็นนะ ลองดาวน์โหลดมาเล่นละ รู้สึกดีมากเลย คลิปแรกมีคนเล่นผมก็คิดอยากเล่นผมก็เลยดาวน์โหลดมา แค่ไม่นานนี้เองเพิ่งดาวน์โหลดมา แต่ว่าเราเล่นแล้วรู้สึกสนุกก็เลยคิดจะถ่ายลงซะหน่อย
เข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวแม่จะอาบน้ำต่อ
อืม เจ้าหนอนใจเกเร สุด
ไปลูกอาบน้ำเลย
ผมว่ามันน่าอีมากเลยเนาะ โอ้ แล้วก็โดนกินซะเลยโหสปีดขนาดนั้นอะ ตอนนี้ตัวเราเริ่มยาวแล้วนะครับผม นี่แน่เป็นไง เรียบร้อยเราคิวอะไรได้แล้ว นี่ นี่ เป็นไงเราสามารถคิวไอ้เจ้านั้นได้ นี่อยากโดนไหม อยากโดนไหม อยากล้อไหม อยากล้อไหมอยากโดนไหม อยากโดนไหม ถ้าหนอนชนหัวหนอนจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ตัวเรายิ่งยาวเข้าไปใหญ่ละ ไอ้หนอนตัวสั้นๆอย่างเงี้ย นี่ เออ แล้วมันก็กินกันใหญ่เลยเห็นมันกินกันใหญ่ใหญ่
รีบอาบสิครับ
โอเค โอเคผมเป็นหนอนนะครับว้าว หนอนตัวอย่างสั้นเกมกำลังโหลดแล้วมันก็เด้งขึ้นมาว้าวตัวยาวเพียบเลย เซิร์ฟนี้ตัวยาวเพียบสองตัวเต็ม อะไรอีกนั่นน่ะเพียบไปหมดเลยเดี๋ยวนะผมขออนุญาตไปโซนที่ไม่ค่อยมีคนละกัน โซนนี้คนเยอะเหลือเกิน ไอโซนที่ไม่ค่อยมีคน จะได้ฟาร์มเก็บอาหารได้อย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่เราจะไปโซนที่ไม่มีคนเท่าไหร่เพราะว่าโซนมีคนเยอะมันไม่ดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกนี้มันก็เยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรนะ นี่เป็นไงโซนนี้คนมันเยอะนะเนี่ย อะไรของชื่อคนนั้น ชื่อคนนั้นโคตรยาวเลยเว้ย เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เรายังไม่อยู่ใน leaderboard นะครับ โอเค เรา เป็นสีม่วงเนาะ ไม่ใช่ เราเป็นสีม่วง เออแต่เรายังไม่ลงชื่อเลย เดี๋ยวค่อยลงชื่อแล้วก็ตอนเทเดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้มันจะเยอะไปไหนกันแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวก็โดนกินซะเลยไอ้ตัวเล็ก อ้าวไอ้ตัวใหญ่ ไอ้ตัวใหญ่ก็โดนกินนะครับ เป็นเสร็จแล้วก็โดนกินเข้าไปอีกแล้วก็โดนกินเข้าไปอีกสรุปเป็น โอเคต้องใส่ชื่อก่อน เพราะว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใส่ชื่อมันจะไม่ได้เห็นไหมมันไม่ยอมล็อกชื่อไว้อะ So you spend on day โอเค joystick เบ joystick mode มีใครอ่านว่าเมดดนเอ เอผมไม่นอนครับวันนี้โอ้โหหมา หนอนเพียบเลย โลกนี้จะต้องไปตรงที่ไม่มีคนเท่าไหร่ตอนสั้นๆตอนเริ่มยาวปุ๊บเราก็มาโซนที่มีคนได้ และไอหัวหน้านี่ เออกิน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 มัมมัม นี่นี่เราเป็นตัวสั้นๆ นี่เป็นไงตัวสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวแกก็ตายอีกอืม ไอ้ไอ้ยายตาบ้าดิอือ ไม่เอานะอืม อี ไอ้ยายตาบ้าที่มาเล่นกับเราเมื่อกี้โอ้โหแล้วคนแถวนี้มันเยอะไปไหนกันแล้วนั่นน่ะ และไอ้แดงๆนั่นก็ตามหลังมา โอ้โหแล้วโทนี้อาหารเพียบเลยโอ้โห โอ้โหไอ้ไอ้แย่งเดี๋ยวก็ตายเลยเมื่อกี้ถ้าชนไปทีนึงนะหายเลย โอเคตัวยาวมากละเดี๋ยว เอาตัวนี้ไม่ค่อยมีคนก็จะดีดีมีแต่ไอตัวสั้นๆเนี่ยงั้นก็ดีอะดิ ผมไม่ชอบตัวยาวๆเท่าไหร่ น้องยาวที่สุดอืม เฮ้ยไอล้อล้อใหม่กะอืม จะเล่นจูบอีกแล้ว ผมไม่ชอบคนเล่นจูบวงกลมอ่ะ ไม่งั้นผมคงเสียตัวไปเยอะแน่เอ้ย ไม่เอานี่ไม่เอาฉันไม่เอา แน่นอน ไม่เอาครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวอย่ามายุ่งกับผมไอ้ยายตาบ้านั่นมันมาเล่นจูบกับฉันอีกแล้ว อืมอืมโอ้โห เกือบตกเป็นเหยื่อของเขียวแล้วครับ ตอนนี้ตัวยาวมากเลย แบบความยาวนี่ก็สูงเหลือเกินนะเนี่ย นี่ นี่ เป็นไงโคตรใหญ่เลยโอ้โหแล้วฉันยิ่งเข้าสีม่วงอีก ไม่เอาฉันต้องวิ่งหนี มันทำไมมีเตือนน้อยอะ ดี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  ดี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  โอ้โหสีม่วงมันก็ยิ่งใกล้อีก ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ตัววิ่งจุกมาเพียบอย่า อย่า อย่าทำผม อย่าทำผม โอเค กลับมาต่อเลยตอนนี้เรายังไม่ตายนะครับตอนนี้แรงเรา อยู่น้อยมากตอนนี้เรามาเจอกับไอหูกระต่ายที่ ชื่อไม่เปลี่ยนแปลง ครับตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ใน leaderboard เราจะต้องทำการไปเรื่อยๆจะไม่มีใครจูบเราได้ หรือว่าเป็นวงเราได้ซึ่งเราไม่สามารถซูมออกแล้วดูได้ว่า อยู่หรือเปล่าซึ่ง มันไม่ใช่เกม Roblox Roblox ก็มีนะไปหาเล่นได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ หวัดดีตัวอย่างใหญ่ สีสว่างวิบวับโอเค แถวนี้เศษอาหารเยอะนะ กินเข้าไปเรื่อยๆครับผม ในระหว่างนี้นะครับ อย่าไปยุ่งกับตัวอะไรทั้งนั้น อันตรายมากเลยช่วงแรกๆสำหรับช่วงแรกๆเราอย่าเข้าใกล้ตัวอะไรที่ มันจะชอบมาทำร้ายเรา ซึ่งเราอย่าคดเป็นวงกลมแบบนี้ หรืออาจจะมีใครก็ได้มาเล่นกับเรา ซึ่งอย่าเลย มีสารอาหารเพิ่มเยอะด้วย ปัง เพิ่มตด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 ตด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  ตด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 ไม่เอาเร็วไอ้ยายกลับบ้านนี่ทำอะไรให้ดู โอเคครับ ผมจะเป็นหนอนสวรรค์แบบ สวรรค์แบบสวรรค์ ไม่สวรรค์อันนี้ นี่ก็สวรรค์มากพอละ สวรรค์เขายูนิคอร์น มันต้องมีแต่สีม่วงดังนั้น เนี่ยมีสวรรค์เหมาะมาก แต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนตัวละ ทีนี้จะเอาไปเขายูนิคอร์นแต่ว่า เออเหมาะมาก แล้วก็เริ่มเล่นออนไลน์ สวัสดีครับหนอน หนอนยูนิคอร์นนะครับ แต่ว่านะ หนอนยูนิคอร์นมันจะได้เหรอ หนอนยูนิคอร์นนะครับ ผม หนอนยูนิคอร์นโอเค มันคือหนอนยูนิคอร์น โอเค นี่นี่นี่ นี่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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 มายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน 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 ฉัน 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 อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน มาอย่ามายุ่งกับ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ฉัน ฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามามามายุ่งกับฉัน โอเค ตรงนั้นสารสีแดงเพียบเลย นี่เป็นไง ตัวยาวขึ้นเยอะเลย โอเค กินสีแดงเยอะๆนะครับ โอ้โห ก็มันหอยทากอะ โอ้โหอันนั้นกินไม่ได้ นี่เป็นไงกินสารแต่ละสารเข้าไป นี่กิน กินเข้าไปเยอะๆเลย ซึ่งตอนนี้เราก็แค่ต้องทำตัวเป็นยูนิคอร์นตัวหนึ่ง ซึ่งห้ามให้สีเข้าใกล้ที่มันขยับได้ ดีกินเข้าไปเยอะๆเลยครับ เกมนี้ไม่ค่อยมีเสียงดังนั้นเกมนี้ไม่ใช้เสียงนะครับ เป็นเกมแนวที่ไร้เสียง แต่โฆษณาจะมีเสียงนะผมขออนุญาตปิดเลยละกัน เกมนี้ไม่มีเสียง ผมก็ปิดเลย อ่ะลุยตัวตรงนี้ เออ อ่ะ หนึ่งสอง เรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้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 ขึ้นทางขึ้นดีกว่า แล้วตอนนี้ยังไม่มีใครยุ่งกับผม ความยาวของผมโคตรเยอะเลย เดี๋ยวตัดมาตอนตัวยาวดีกว่า โอเค ตอนนี้ตัวยาวแล้วครับ ตัดมาตั้งแต่ตอนตัวยาวแล้วตอนเนี้ย ตัดมาตั้งนาน ตอนนี้ตัวยาวแล้ว โอเค ตัวยาวอย่างนี้ก็ดี ตัดมาตอนตัวยาวก็ถึงว่าดีเลย และไอ้นี่อะไรเนี่ยเหลือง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 ฟ้าเหลืองฟ้าเหลือง โอเค ดีนะที่พ้นได้ตัวยาวๆขนาดนั้นเฮ้ยเหมือนเราเริ่มยาวนะอะถึงอะถึง แล้วไงล่ะ ตัวโคตรจะยาวเลย แล้วมันก็เริ่มสั้น ใครมันทำให้สั้นสั้นนะ อืม นี่ต้องรีบกินต้องรีบทำนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องกินแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนั้นให้ฟุ่มเฟือยก็คืออย่าฟุ่มเฟือยใครพูดผิด ก็คือ อย่าเข้าใกล้ไอ้สีม่วงนั่นนั่นน่ากลัวมาก น่าอันตรายที่สุดเลย ซึ่งเรา ห้ามเราก็คือเราเราใช้ไอ้นี่อย่าฟุ่มเฟือยก็คือไอ้ตัววิ่งอ่ะ ถ้ามันฟุ่มเฟือยปุ๊บมันก็จะสั้นลงทันทีดังนั้นใช้ในเวลายามจำเป็นส่วนเวลานี้มันยังไม่ใช่ยามจำเป็นดังนั้นผมขอมัมมัมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดไปตอนที่มัมกันดีกว่า มัมเสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยก่อนก่อน เดี๋ยวค่อยกัน เดี๋ยวค่อยกลับมากัน ดังนั้นขอตัดเลยแล้วกัน เออมา โอเค ตัดมาตอนตัวยาวเรียบร้อย ตอนนี้ผมตัวยาวมาก The Beat Along ตอนนี้เราแค่แค่ต้องทำตัวให้ยาวถึงหนึ่งพัน ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในระดับเจ็ดร้อยนะครับ ซึ่งไอตัวสั้นก็มา แต่เรายาวมาก ยาวจนจะทะลุขอ นี่ ดี ดี เนี่ยเราตัวยาวมากอะ นี่ ดี ดี นี่ นี่เป็นไงตัวอย่างใหญ่ ไม่ต้องตัดแล้วตอนนี้ตัวโคตรยาว เดี๋ยวมันต้องตัดอีกจนกว่าจะถึงพันน่ะ ตัดจนกว่าจะถึงพันน่าจะได้อะดูดิ ดูดิ มันกำลังขึ้นหลักพันแล้วอะ ไม่นะ เดี๋ยว ดี กินเยอะๆนะจ๊ะ เจ้าหนอน เออ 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 โอ้โห อะไรนั่นน่ะ วิ่งเลยครับ รออะไร ผมไม่สนนะครับ ผมจะหนี นี่มันเป็นยามจำเป็นนะเนี่ย โอ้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  หนีหนีหนี หนอนแถวนี้เริ่มจะเยอะแฮะ มันเคลื่อนไปขวางขวาดีกว่า ตอนนี้ไม่ต้องตัดละตัวใหญ่ขนาดนี้ใครว่าจะไปตัดกันแล้วตัวโคตรใหญ่เลยนี่ขนาดยังไม่ถึงพันนะนั่นน่ะอะไรกันเนี่ย กันเป็นเซตเลย และไอตัวสั้นก็มา ตัวยาวก็มาครับ ตอนนี้ ตัวเราโคตรยาวยักษ์เลย เออเอ้ยเอ้ยอะไร อะไร อะไรหรอ หนีออกไปไกลๆจากตัวฉันอย่ามายุ่ง นี่แหละยิงเข้าไปอีกครับ ฉันชอบโซนที่ไม่มีคนแต่โซนนี้คนเยอะจะตาย คนเยอะจัด คนเยอะจัดแถวนี้ แต่เราสามารถที่จะหลบหลีกเขาได้ด้วยการ speed ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ speed นะครับตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ตามปกติ เหมือนจะหนอนทั่วไป ยังไม่ได้กินหนอนนะครับ นี่ตอนนี้เรายังไม่ได้กินคนอื่นนะครับคนอื่นจะมาทำร้ายเรา เราระวังด้วยเราต้องระวังเพราะว่าแถวนี้คนมันจะเยอะหน่อย ซึ่งมันไม่เยอะจัดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใกล้เข้ามาไหมโอ้โหใกล้เข้ามาจริงๆครับ ไม่โม้โคตรใกล้เลย ทำไมโซนนี้ไม่ค่อยมีอาหารเลย ทำไมโซนนี้มันไม่ค่อยมีอาหาร เอ๊ะ โซนนี้อาหารทำไมหายไปหมดเนี่ยโล อ๋อมันกำลังเกิดกัน อาหารนี่ก็เกิดช้าเกิดช้าอือหือ มันก็เจอน้อยด้วยแถวแถวเนี้ย แต่คนไม่มาแถวแถวนี้เพราะว่าอาหารมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็มากินหม่ำๆอยู่คนเดียวไม่แบ่งใครใคร เพราะฉันเป็นหนอนจรจัด หนอนจรจัดเขาโพนี่โคตรตกใจ แล้วจะกินเสร็จกันยังเนี่ยโอ้ย โอ้ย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  ตอนนี้เรากำลังกินจนเยอะมากแล้วโซนนี้อาหารก็เป็น โซนนี้คนเยอะนะดังนั้นอย่าเข้าไปเลย แม้มันจะมีอาหารล่อก็ตามเถอะ นี่กินเข้าไป โอ้ขึ้นหนึ่งพันแล้วครับผมตอนนี้ขึ้นหลักพันละ เรียบร้อยตัวยาวโคตร หลักพันแล้วนะเนี่ยโอ้โหขึ้นหลักพันแล้วเจ้าหนอน เจ้าหนอนพยายามเข้าอีกนะ เจ้าหนอนพยายามเข้าอีกนะ ขึ้นหลักพันแล้ว ทีนี้ก็ดี มาเจ้าหนอนกินเข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้หนอนของเราโคตรยาวเลย ยาวจนยาวจนไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่เป็นไงโคตรยาวโอ้ นี่เป็นไง นี่ นี่ โอ้ โอ้โซนนี้มีคนด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยกินเยอะๆครับผม อืมตอนนี้เราตัวยาวกว่าใครๆดังนั้นต้องระวังคนเป็นพิเศษ ไอคนลายจรจัดก็มี พอพอครบเกินหนึ่งพันแล้วเนี่ยถ้าผมตายคลิปจะจบทันทีดังนั้นถ้าถ้าเกินพันปุ๊บถ้าตายปุ๊บคลิปจบเลยดังนั้นผมอย่าเลย อย่าเลยอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่เป็นอะไรอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่มีอะไรจีกาเบลจีกาเบลจีสตดใส่แมว ใจเย็น ไอ้พวกนั้นก็มาเยอะเยอะแล้วตรงนี้ก็มีจุดตาย อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไปเลย จุดตายสีแดง น่ากลัวเชียวมัด จุดตายสีแดง น่ากลัวมากเลย เอ้ย นี่มันสุดแมปเลยใช่ไหมเนี่ย สุดแมปไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ คนนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เออเออเออ แพ้เลย โอเคครับบายสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราชนะเรียบร้อย